Why you always in a mood? Fuck around, acting brand.
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมเอง pugamertv วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hullman Fall Flat นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการเล่นเกมนี้นะครับ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า ผมบอกเลย ผมเล่นมาแค่2ด่าน ผมก็รู้สึกสนุกแล้ว ผมอยากให้ทุกคนมาเล่นกันจริงๆครับเกมนี้ ใครอยากเล่นก็ สอนบอกให้สอนทุย
What? What the fuck?
ที่โหลดก็ คอมเมนต์มากันได้นะครับผมจะได้สอนโหลด ของผมสอนโหลดแบบไม่ต้องแตกไฟล์ครับ ผมมาคนจริงอยู่แล้วไม่ต้องแตกไฟล์หรอก เดี๋ยวนะ โอ้รูปปั้นอะไรเนี่ยโอ้ดิเชต โอ้ my god ใครอยากเล่นกับผมก็ทักเฟซมาได้นะ ทักเฟซมาได้ครับน้องๆแปะ แปะ มันยากกันเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ได้เลยครับ ถึงแม้มันจะยากเพียงใดก็ไม่ขนาดมือผมหรอกนะจริงๆมันเล่นสาธารณะได้นะครับ แต่ผมก็แบบสร้างห้องเลือกที่จะสร้างห้องมาดีกว่าเพราะว่า มันชอบหลุดบ่อยนะครับเกมนี้ ผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนมากกว่าเนาะ อย่าไปเล่นกับสาธารณะเลยนะครับ แนะนำนะเล่นกับถามว่าเล่นกับสาธารณะได้ไหมก็ได้นะครับ นี่อันนี้ผมก็ เล่นมาก่อนแล้วก็ ต้องรู้หน่อยละกัน จริงๆอันนี้ผมเห็นพี่เอกเขาทำอย่างเงี้ย เขาเลื่อนรถไฟ จับเลื่อนรถไฟถอยหลัง แต่มันเป็นคลิปเก่าแล้วแหละ ส่วนผมจะแบบ ยกมือขึ้นนะแล้วก็กระโดด วิธีเล่นคือปุ่มนี้คือปุ่มเดินเนาะ ทุกคนน่าจะรู้แหละแล้วก็ โหอัดคลิปมา2 นาทีแล้วเพิ่งมาบอกก็คือเลื่อนขึ้นนะแล้วปล่อยได้เลยถ้าปล่อยไว้แล้วมันจะค้างไว้อย่างนี้นะครับให้วิ่งปุ๊บกดกระโดดครับแล้วกดเลื่อนลงนะเลื่อนลงตรงกลางนะครับถ้าเราสมมุติเราเลื่อนลงริมอย่างเงี้ย ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้ครับมันก็จะจับแค่ข้างซ้ายข้างเดียวเนาะ ก็เราต้องลงเลื่อนลงตรงกลางเนาะ ถึงมันจะจับสองข้างโอ้โอ้โอ้ โอ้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 ยากยากยาก กดกระโดดปุ๊บโอ้โห เอาให้มันจับก่อนนะครับ กระโดดปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมา นี่ไงว่าไง ว่าไง นี่ นี่ครับ แปะลงครับแล้วกดแปะอีกรอบนะครับมันจะทำการ ปล่อยนะครับ ปล่อยอะนั่นแหละ วิธีเล่นก็คร่าวๆนี้แหละครับค่อนข้างที่จะเล่นยากเนาะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แหละสำหรับผมมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกนะ ก็ยากอยู่แหละ โอ้ไง พ่อหนุ่มเสื้อสีเหลืองเฮ้ย ขึ้น เอ้าพ่อหนุ่มเสื้อสีเหลือง มันยากเหมือนกันนะเนี่ยครับ โอ้เนี่ยมันไม่ แปะให้อ่ะอึ๊บ เฮ้ยตก พ่อหนุ่มเสื้อสีเหลืองมานี่สิ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ใช่ไหม ใช่พ่อหนุ่ม มานี่มานี่มานี่ แปะ พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม ไม่นะพ่อหนุ่มสีเหลืองไม่นะ จับหน่อย มานี่ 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 ทางนี้ทางนี้สิ ทางดีๆก็มีให้ไปมานี่ ผมก็จะโยนลงซะหน่อย ขึ้น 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 ขึ้นสิ โอ้ปล่อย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 โอ้เล่นค่อนข้างที่จะยากนะคุณผู้ชม โอ้ ว่า นี่เลยเนาะเดือนอะไรครับ มาเร็ว ก็ขึ้นมา ดี มานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่ทางนี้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  ทางนี้มานี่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  ปลากลัวสุดเซ็กซี่ อีพ่อหนุ่มตัวสีเหลืองอย่าเพิ่งลงมาสิอาโตเอ้ย ไหนก็ลงมาแล้วช่วยฉันดึงหน่อย โอเค โอเคแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ เร็วพ่อหนุ่ม โอ้โหแค่นี้ไม่คิดจะกระโดดให้ขึ้นเลยเหรอ ของผมเป็นสีฟ้าเนาะของเขาเป็นสีเหลือง มันเริ่มไกลแล้วพ่อหนุ่ม อยู่ว่าไง เจเดอร์อย่างจ้าบ้างน้อง โคตรจ้ามาดู
Why you always in the mood? Mess around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Mess around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Mess around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Mess around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to
เอออย่างนี้แหละเอออย่างนี้แหละมันได้อย่างนี้สิน้อง พ่อหนุ่มเสื้อสีเหลือง พ่อหนุ่มหายไปไหนอะ อย่าบอกนะอ๋ออยู่นี่นี่เองโอ้พ่อหนุ่มเอ้ย ตามมานี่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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ อย่างนี้นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้นี่ ฮึบ แม่งเอ้ยยากยากยากฮึบ เออนี่พ่อหนุ่มอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้เข้าใจไหม แบะ พ่อหนุ่มไปแล้ว โอเคเรามาด่านใหม่แล้วกับพ่อหนุ่มเสื้อสีเหลือง พ่อหนุ่มไปเลย เฮ้ยเขาไม่เห็นแก่ตัว พ่อหนุ่มเสื้อสีเหลืองเขาไม่เห็นแก่ตัว เหยียบไปแล้วเหยียบไปแล้วเหยียบไปแล้ว ขอบคุณ เดี๋ยวฉันเหยียบให้นะ ไปเลย อุ้ยเขาไม่เห็นแก่ตัวจริงเนี่ยอุ้ยคนดีโหกล้ามขึ้นเลยยกมือเดียวด้วย หล่อเท่เลยทองสุด พ่อหนุ่มกล้าม พ่อหนุ่มกล้าม ฉันก็ได้